สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูอาริษานะคะ จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Scratch ในการสร้างวงกลมหลากสีจากโปรแกรม Scratch กันค่ะ เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวชี้วัดในการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ประกอบไปด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนจะต้องออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และก็ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขค่ะ ส่วนป .5 นะคะ ก็คือการออกแบบและเขียนโปรแกรมที่มีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะอย่างง่าย ตรวจหาข้อผิดพลาดแล้วก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชั้นป .6 ค่ะ นักเรียนจะต้องออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมและแก้ไขได้ค่ะ เรามารู้จักโปรแกรม Scratch กันนะคะ โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมภาษาที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่าย เช่น นิทานที่สามารถโต้ตอบกับผู้อ่านได้ ภาพเคลื่อนไหว เกม แล้วก็ดนตรี หรือแม้กระทั่งศิลปะค่ะ ค่ะนักเรียนต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Scratch กันค่ะ 1 นะคะ กลุ่มบล็อกค่ะ 2 นะคะ บล็อกคำสั่งค่ะ 3 พื้นที่วางสคริปต์ค่ะ และ 4 นะคะ พื้นที่แสดงผลลัพธ์ค่ะ 5 ข้อมูลตัวละคร 6 ข้อมูลเวทีค่ะ 7 รูปแบบการแสดงเวทีค่ะ และ 8 นะคะ ปุ่มธงเขียวเริ่มโปรแกรม ปุ่มหยุดโปรแกรม ปุ่มสีแดงค่ะ ใช้โปรแกรม Scratch ในการสร้างวงกลมหลากสีกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับส่วนประกอบของต่างๆของโปรแกรม Scratch ซึ่งคุณครูได้ทบทวนไปแล้วข้างต้นใช่ไหมคะ ก็จะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ลูกโลกนะคะ จะเป็นตัวสัญลักษณ์ที่นักเรียนสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ตัวไอคอนของเราต่างๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ในที่ครูขอใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ แล้วส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มบล็อกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นบล็อกคำสั่งค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางสคริปต์นะคะ พื้นที่แสดงผลลัพธ์ และส่วนด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลตัวละครค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเวที แล้วก็รูปแบบการแสดงของเวทีนะคะ ปุ่มสีเขียว ปุ่มธงเริ่มโปรแกรม แล้วก็ปุ่มสีแดง ปุ่มหยุดโปรแกรมค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างวงกลมหลากสีกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนไปที่ Backdrop ค่ะ เราจะเลือกพื้นหลังของเวทีนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้านักเรียนไปที่ All เนี่ยก็จะมีรูปภาพ Backdrop หรือว่าตัวอย่างให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ จะรวมไว้ที่ตรงนี้ หรือจะเป็นกลุ่มเช่นแฟนตาซี Music Sport นะคะ หรือว่า Outdoor Indoor เนี่ย นักเรียนก็สามารถเลือกภาพที่นักเรียนต้องการได้เลยนะคะ ในที่นี้คุณครูขอเลือกเป็นไลท์แล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนมาดูที่ตัวละครนะคะ ตัวนี้คุณครูจะเปลี่ยนนะคะ นักเรียนก็ไป Choose a Sprite นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีตัวละครให้นักเรียนเลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Animal People นะคะ Fantasy นะคะต่างๆในที่นี้ครูเก๋ขอเลือก Pico นะคะ แล้วตัวละครตัวไหนที่เราไม่ใช้นะคะ ให้นักเรียนกด แล้วก็เลือกถังขยะนะคะ ลบทิ้งไปได้เลย แล้วคราวนี้นักเรียนมาสังเกตว่าตัวละครของเราเนี่ยถ้ามีขนาดใหญ่เกินไป ให้นักเรียนดูที่ไซส์นะคะ เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ให้มีขนาดที่พอเหมาะนะคะ ส่วนค่า x y ก็คือตำแหน่งนะคะ ของตัวละครนั่นเองนะคะ เราอยากให้ตัวละครไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็กดไปหรือว่าสามารถพิมพ์ตรงค่า x y ตรงนี้ได้นะคะ เมื่อเราได้ภาพพื้นหลังแล้วก็ตัวละครแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนมาที่อีเวนต์ตัวสีส้มสีเหลืองเนี่ยนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ when click นะคะ เดี๋ยวคุณเก๋ขอเพิ่มขนาดให้มีขนาดใหญ่นักเรียนจะได้เห็นชัดเจนนะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปหากลุ่มบล็อกที่เป็น pen หรือว่าปากกานั่นเองนะคะ หนูจะสังเกตว่า อ้าวทำไมกลุ่มบล็อกปากกาถึงไม่มี อยู่ไหนนะ ให้นักเรียนมาที่ด้านล่างสุดเลยค่ะ กดเพิ่มนะคะ ส่วนขยายนะคะ แล้วเลือก pen ค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง ปุ่มเครื่องมือกลุ่มบล็อก pen ก็จะขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือก Pen Up นะคะ หรือว่ายกปากกาขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเลือก Eraser All นะคะ ก็คือการลบทั้งหมด จากนั้นไปที่ Motion ค่ะ เราจะกำหนดตำแหน่งให้กับตัว Pico ของเรานะคะ ให้นักเรียนไปที่ Go to x y นะคะ โดยเราจะกำหนดให้ค่า x เท่ากับ 0 และค่า y ให้เท่ากับ 0 นะคะ นักเรียนลองกด หนูลองเลือกตัวละครไปตรงไหนก็ได้ แล้วลองกดแสดงนะคะ จะสังเกตเห็นว่าพิโก้จะไปที่จุดกึ่งกลางก็คือ x เท่ากับ 0 แล้วก็ y เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปที่ pen ค่ะลูก แล้วเลือก pen down Pen down ก็คือจะหลดปากกานั่นเองนะคะ พอเราจะหลดปากกาปุ๊บเนี่ย เราจะกำหนดไซส์ขนาดปากกานะคะ ก็คือไปที่ set pen size to นะคะ คุณครูอยากให้ขนาดปากกาเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะ คุณครูขอเลือกเป็นสัก 3 แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนเราจะสร้างวงกลมใช่ไหมคะเราต้องไปที่ Control ค่ะควบคุมนะคะไปที่ Repeat นะคะ จากนั้น Repeat เนี่ยคือการทำซ้ำ หรือว่าเราต้องการให้ปากกาเนี่ยหมุนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วให้นักเรียนไปที่ Motion ค่ะ เลือก Turn นะคะคือเราจะให้เขาหมุนไปตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมคะเราก็เลือก Turn คราวนี้คุณครูจะให้หมุนเป็นประมาณ1องศานะคะจากนั้นต้อง move ก็คือ การเคลื่อนที่นะคะเคลื่อนที่สัก1นะคะ ให้เคลื่อนที่1ก้าวเพราะว่าคุณครูจะให้เขาขยับแล้วเราเรียนดูผลที่ได้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ นะคะ repeat สังเกตว่า อุ๊ยทำไมขยับนิดเดียวเราต้องการวาดรูปวงกลมใช่ไหมคะนักเรียนวงกลม กี่องศาคะ360ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก10เป็น360นะคะแล้วนักเรียนลองดูผลที่ได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเจ้าพิโก้ของเรานะคะวาดรูปเป็นอะไรคะ วงกลมแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตว่าเราต้องการสร้างวงกลมหลากสีเราจะทำอย่างไรล่ะ วิธีการนะคะก็ให้นักเรียนไปเลือกที่ Control ค่ะ เลือกทำซ้ำอีกนะคะ Repeat นั่นเอง Repeat นะคะ ใส่ไปด้านบนเลยนะคะ จากนั้น นะคะคุณครูสลับ แล้วให้นักเรียนไปเลือกนะคะไปเพนค่ะแล้วก็เลือกเราต้องการเปลี่ยนสีปากกาเราก็เลือก Change Pen นะคะ เราจะให้ปากกาเปลี่ยนสีทีละ10นะคะ แล้วจากนั้นเราต้องการจะให้เขาหมุนไปเรื่อยๆคือมีหลายๆวงใช่ไหมคะก็ทำแบบเดิมเลยค่ะเราก็ไปเลือก motion นะคะ turn นะคะ turn เราต้องการให้เขาหมุนประมาณไหนอันนี้ครูเก๋ขอเลือก20หมุนประมาณ20องศานะคะ ตรง repeat ที่เราทำซ้ำเนี่ยเราจะทำซ้ำตั้งแต่การเปลี่ยนสีการ turn การหมุนวงกลมคือเราจะให้เขาหมุนวงกลมซ้อนเป็นสีเป็นสีไปเรื่อยๆใช่ไหมคะตัว repeat ทำซ้ำเนี่ยเราต้องการให้เขาวาดวงกลมกี่รอบ ในที่นี้ครูเก๋ขอเลือก18รอบนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะนักเรียน ดูสิคะว่าเจ้าพิโก้เนี่ย จะสามารถวาดวงกลม หลากสีตามที่เราต้องการได้หรือไม่นะคะ เราสามารถที่จะกดดูขยายเป็นรูป ใหญ่ได้นะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะเจ้าพิโก้ค่อยๆวาดแล้วนะคะนักเรียนสามารถนับไปด้วยก็ได้นะคะเนี่ย เจ้าพิโก้เนี่ยจะวาด18วงตามที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะคะ สีม่วงสีชมพูสีแดงสีส้มเห็นไหมคะเจ้าพิโก้เนี่ยวาดไม่ซ้ำสีกันเลยนะคะเพราะเราเลือกไว้ใช่ไหมคะลูกว่าเราต้องการให้เขาวาดเนี่ย หลากหลายสีใช่ไหมคะแล้วให้เขาวาดทำซ้ำกี่วงนะ1 2 3 4 5 6แล้วนะคะ ดูสิคะว่าจะตรงกับที่คุณครูกำหนดไว้ไหมก็คือทั้งหมด18วงนั่นเองนะคะ มีสีม่วงนะคะสีชมพูสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวอ่อนสีเขียวแก่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8วงแล้วนะคะ จะถึง18ไหมเอ่ย9วงแล้วนะคะ1 10วงแล้วค่ะวงที่10นะคะ วงที่11นักเรียนสังเกตว่าเราให้เขาเปลี่ยนสีทีละ10ใช่ไหมคะพอวงที่11เนี่ยเขาจะเริ่มเป็นสีม่วงที่ซ้ำกับสีเดิมสีอันที่เขาเริ่มวงที่1ใช่ไหมคะพอ2ก็จะเป็นเหมือนกับสีอะไรคะสีชมพูสีเส้นที่2เลยเพราะว่าเราสั่งให้เขาเปลี่ยนสีครั้งละ10นะคะ ถ้านักเรียนเลือกเปลี่ยนสีทุกๆ18เนี่ย เขาก็จะสีไม่ซ้ำกันเลย18สีนะคะ อันนี้คุณครูต้องการนักเรียนเห็นความแตกต่างนะคะใกล้แล้วค่ะนักเรียน18ไหมนะ ใกล้แล้วค่ะ และรอบสุดท้ายนะคะ เมื่อเขาทำตามที่เรากำหนดแล้วเนี่ยเจ้าพิโก้นะคะ ก็จะทำไมคะ มาหยุดณจุดเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมาหยุดณจุดเดิมที่เราได้ตั้งค่าไว้นะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ที่คุณครูได้สอนให้นักเรียนสร้างวงกลมหลากสี นักเรียนสามารถไปประยุกต์ใช้ในการสร้างจากวงกลมเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมหลากสี สี่เหลี่ยมหลากสีนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สรุปผลการสร้างวงกลมหลากสีนะคะ 1. เมื่อคลิกยกธงเขียว ข้อ 2 ยกปากกาขึ้น ข้อ 3 กำหนดตำแหน่งที่ค่า x เท่ากับ 0 และ y เท่ากับ 0 ค่ะ 4 จรดปากกา 5 ตั้งค่าขนาดปากกาเป็น 3 นะคะ และ 6 เปลี่ยนสีปากกาทีละ 10 ค่ะ ข้อ 7 นะคะ หัน 20 องศาค่ะ 8 นะคะ หัน 1 องศา 9 เคลื่อนที่ 1 9 ค่ะ แล้วเราก็ทำซ้ำข้อที่ 8 ถึง 10 จำนวน 360 ครั้งค่ะ และ 11 นะคะทำซ้ำข้อ 6 ถึงข้อ 10 จำนวน 18 ครั้งด้วยกันค่ะ เราก็จะได้การสร้างวงกลมหลากสีดังที่เราต้องการค่ะ